สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาออกกำลังกายเป็นการ burn โดยใช้ท่าศิลปะการป้องกันตัวก็คือชกนั่นเองนะสี่ท่าทั้งหมดเราจะทำท่าละยี่สิบครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากท่าแรกนะครับกางขามือเอาไว้ที่ที่แนบแก้มไว้นะครับแยบก็คือออกไปแล้วกลับกลับมาที่แนบแก้มแยบออกไปนะครับยี่สิบครั้งนะครับไป
โอเค ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เรามาต่อกันท่าที่สองเราแยบไปแล้วท่าที่สองคืออัปเปอร์คัตคือเสยขึ้นนะครับเป้าหมายคือปลายคางของคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็อย่าลืมมือข้างที่ไม่ได้ชกแนบแก้มไว้กลับมาปุ๊บ
อ่า
แนบแก้มไว้
ป้องกันป้องกันหน้า
อ่าป้องกันนะครับยี่สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับไปหนึ่ง สอง สามออกแรงจากหัวไหล่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค มาท่าที่สามก็คือฮุกนะครับก็คือเราเหวี่ยงหมัดจากข้างนะครับเป้าหมายคือตรงเนี้ยข้างๆโหนกแก้มของไปใบกกหูนะครับยี่สิบครั้งนะครับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบโอเค ท่าที่สี่นะครับเราจะประสานกันมือกันเหนือศีรษะเล็กน้อยแล้วก็ดึงลงมาตีเข่าบิดซ้ายบิดขวานะครับโอเคไปครับผมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค สี่ท่าเราทำท่าละยี่สิบครั้งอาจจะวนไปก็คือสามรอบด้วยกันแค่นี้ก็เป็นการ
ค่ะ
burn ร่างกายให้เราแล้วนะครับ
ค่ะแค่นี้ก็ burn ได้แล้วแล้วถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะคะห้าสิบยังฟิตได้ by โค้ชพี่กุ้งพี่ตุ้มฝากกดติดตามและก็ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมครับบ๊ายบาย